หาย
เอากันไหน ไปแล้วดินแดง
อืมเดี๋ยวก็เศร้าคอย เศร้าใครแนวยัง ใครแนวแล้วเออ มันตอดแค่ข้าวเดียว
คอนคอน
เออตอนนี้คันคัน
ครับ นี่ไอ้ตัวนี้
เนี่ย ใต้โฮมนั่นนะหามเข้าไปมันมีแต่อัน เห็นอยู่ไรมันสีแดงๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ นี่มองนี่มันปะ แดงๆอยู่นี่ สีเศร้าแล้วล่ะ
ตัวสามตัว น้ำสามน้ำ
นั่น เศร้าแล้ว
เจ็ดบอลน้ำเจ็ดไม่ต่อหนึ่งตัว
มันจะเจ็บ คือปั้นไปหัน
โอ้โห มันจะอยู่
<laughs> เศร้ายังดียังดีขึ้นมาแล้ว
ถ้าเอา ถ้าเงยขึ้นล่ะ
หัวสิงอกวะเนาะบัดเนี่ย ถึกแตนตอดตะหัวเนี่ย เคยถึก
มาเคยดูใน ติ๊กต็อก อ่ะเขาอ่ะโดนแตนไม่เขาอ่ะโดนผึ้งต่อย
ใช่
ตรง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 นี้ตรงแขนบุญหรือตรงขาก็ด้วย
เอ อตาบวม
แล้วอ่ะตาบวมเลยไม่ต้องไม่หาหมอ
อืม
ต้องเจ็บ
อืม
ต้องดึงต้องดึงนี่ออกต้องดึงสีแดงแดงออก
เออต้องดึงสีแดงลายมัน
ใช่ ทำไมดึงออกล่ะ
มันเป็นยาพิษ
จ้ามันเป็นยาพิษ
ไปบอกตานะ แล้วกลับเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นแดงๆเนี่ยตรงนี้
ถ้าบ่ดึงออกล่ะ
หัวงอกปะ
ถ้าถ้าบ่ดึงออกล่ะ
หัวงอกปะ
บ่
มีจอมสองจอมตัวนี้
บ่เคยเห็นในติ๊กต็อก อ่ะเขาเอาออกสีขาวๆอ่ะ
เออมันหายแล้วเศร้าแล้วเนี่ย
ถ้าเอาออกเจ็บบ่เจ็บ ผู้จะต้องเข้มแข็ง
เออผู้ชายต้องเข้มแข็งนะ บอกพี่ฟอร์ดสู้ๆเลย
สู้ๆ
สู้ๆนะ หายแล้วล่ะ
ไหนแหละ
อืม เดี๋ยวพาพี่ฟอร์ดไปปฐมพยาบาลก่อนบ๊ายบาย